สามารถวันนี้เห็นรถครั้งแรกมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความรู้สึกว่าดีใจอะครับ
สวัสดีครับเรามาวันนี้นะครับผมพี่อุ๋ยไม่ทราบว่าเราจะไปไหนกันครับพี่
ค่ะ ไปเที่ยวมา วันนี้ไปส่งมอบรถค่ะจะบอกก่อนว่าพี่เฟสเคสเนี้ย special ตรงที่ว่าคนซื้อรถอะคือความที่แบบเขาเป็นคนต่างจังหวัดเนอะแล้วก็ไม่สะดวกมาคราวนี้ก็เลยเหมือนว่าให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูรถให้นะคะมาตรวจสอบรถแล้วมาทดลองขับแล้วโดยที่เขาซื้อรถโดยที่เขาไม่เห็นรถแต่เขาให้คนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบรถให้ก่อนนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อะค่ะวิ่งไปเซ็นถึงที่ทำงานเลย
อ่าฮะ ครับ อ่า
นะคะก็เลยจะบอกว่าคันนี้ที่เราจะไปส่งเนี่ยค่ะลูกค้าไม่เคยเห็นรถมาก่อน
ว้าวไม่เคยเห็นรถมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวลูกค้าเองเนี่ยคือทำไมเขาถึงตัดสินใจซื้อรถกับคุณอุ๋ยครับพี่
ใช่ อ่ะ ก็เพราะว่า ต้องบอกอย่างนี้ค่ะมีเพื่อนเขาอะค่ะเพื่อน เคยซื้อรถกับอุ๋ยไปนะคะแล้วก็เพื่อนอะแนะนำนะคะมาซื้อรถที่นี่แต่ด้วยความที่เขาอะค่ะดูรถไม่เป็นเขาก็เลยให้คนอื่นมาดูรถให้เท่านั้นเองมาเช็คตรวจสอบรถให้ค่ะ
ครับ อืม งั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้ากันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับแล้วตอนนี้นะครับเรากำลังไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
คุณอุ๋ยครับลูกค้าเนี่ยครับชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่อพี่สามารถค่ะก็คืออย่างที่อุ๋ยบอกไปตอนต้นรายการคือพี่สามารถเนี่ยไม่เคยเห็นรถมาก่อนนะคะอันนี้จะเป็นการเห็นรถครั้งแรกนะคะพี่สามารถเนี่ยเขาเลือกรถ
ที่สามารถ
Vios นะคะปี 2012 ตัว TRD นี่ค่ะคุณพี่ลองกวาดให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะดูความสวยงามของรถคันนี้นะคะต้องบอกว่าต้องขอบคุณเจ้าของเก่านะคะที่แบบว่าดูแลรถ มาดีมากๆคือเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะคือรถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะคะสวยมากๆเบาะก็สภาพดีพวงมาลัยเอยอะไรเอยนะคะคือแบบแน่นมากนะคะอ่ะเอาเป็นว่าใครอยากได้รถสวยๆเนี่ยต้องติดต่อมาที่ ONE2AUTO เนาะโทรมาเบอร์กลางเนาะพี่เฟซเนาะ
Okay. ใช่
061-674-5885 แต่ถ้าอยากให้อุ๋ยดูแลก็แค่โทร 065-235-3545 ค่ะกรณีอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกมาเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่นะคะอย่างวันเนี้ยพี่สามารถเขาไม่สะดวกมารับรถนะคะเราก็มีบริการขับรถส่งถึงที่เลยอันแต่นี้เราก็จะมาไปที่พักของพี่สามารถเนาะ
อ่า ง่ายๆเลยส่งถึงที่เลยนะฮะเรียกได้ว่าลูกค้าแค่ต้องการนะฮะเดี๋ยวทางพี่อุ๋ยหรือทีมงานนะฮะก็จะบริการได้อย่างเต็มที่นะครับงั้นเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันดีกว่าครับผม
ไป ค่ะตอนนี้นะคะอุ๋ยก็อยู่กับพี่สามารถแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่สามารถวันนี้เห็นรถครั้งแรกมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความรู้สึกว่าดีใจอะครับ มันเห็นรถคันแรกผมนะครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นรถสวยไหมคะ
สวยครับสวยถูกใจครับ
การบริการจัดไฟแนนซ์
ก็
เร็วดีไหมคะ
รวดเร็วทันใจดีครับ
และประทับใจไหมเพราะว่าซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยเนาะ ตอนแรกกังวลไหมคะถ้าเขาต้องให้ใช้คนค้ำ
เอ่อ ออกตำรวจครับ
โอเคค่ะ ถ้ายังไงฝากพี่สามารถชวนเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่อยากได้รถมือสองตอนนี้นะคะ ที่แบบยังไม่รู้ว่าจะไปเริ่มตรงไหน เชิญชวนให้เขามาซื้อรถที่
ได้
ONE2AUTO หน่อยค่ะ เชิญค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครยังต้องการรถมือสองนะครับใช้งานรถ มาซื้อที่บริษัทออโต้
วันทัวร์
ONE2AUTO ได้นะครับ
ใครอยากได้รถสวยสภาพดีนะคะ ติดต่อมาที่ ONE2AUTO นะคะ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม ติดต่อที่เบอร์ 061-674-5885 ค่ะ